ฉันจะทำเพื่อเธอ แม้ว่ามันจะจางเลือนลางเพียงใด ฉันจะทำเพื่อเธอ ถ้าเธอยังไม่ลืมฉันไป ไม่ว่าเป็นเมื่อไหรแค่ส่งมือเธอมา
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีคุณกวง สวัสดีวันศุกร์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้วันศุกร์ศุกร์แบบเขาเรียกอะไรศุกร์ไหมไหมไม่ไหมเพราะว่าอากาศไม่ได้ถึงกับร้อนปะ
ใช่ แล้วก็ยังไม่ฝนก็ถือว่าโอเค
เอาอ้าวนิดหน่อยก็พอมีแดดก็ยังพอตากผ้าได้ก็จริงนะวันนี้จริงๆแดดโอเคนะ ช่วงบ่ายมานี่ค่ะคุณผู้ฟังบ่ายสามเนี่ยแดดค่อนข้างโอเคกว่าช่วงกลางวันที่มันดูหม่นๆนิดนึงปะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะก็ เรียกได้ว่าเป็นวันที่น่าจะทำให้การจราจรไม่ติดมากเพราะฝนตก แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเส้นทางที่จะไปตกลงวันนี้เขานัดเจอกันที่ราชประสงค์หรืออโศก
อาครับ อะฮะ
เพราะว่าเดิมตารางเดิมบอกราชประสงค์
ใช่
แล้วเมื่อวานก็มีคุณบก.ลายจุด บอกว่าจะเจออโศกไปจนกว่าจะอภิปรายเสร็จ
อือฮึ
เผื่อมีใครจะอยากมาสมทบอ่ะเราก็ต้องบอกกันตรงๆ หรือบางคนที่อาจจะคิดว่าจะเลี่ยงเส้นทางไหนดี คือทุกคนต้องการรู้ในส่วนของตรงนี้ เพราะเมื่อวานนะคะ มี คนที่อาจจะไม่ทราบข่าว และเลี้ยวเข้ามาในอโศก ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
พอเลี้ยวเข้ามาในอโศกสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอถึงชิโนไทยปุ๊บบังคับซ้าย
อืม
ยูเทิร์นกลับหักขวา
ใช่
ก็เพราะว่ารถมันติด ยาวไปเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงช่วงเวลานี้พอ ห้างเปิด ร้านอาหารเปิด คนเริ่มออกมามากขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
หลายๆที่ก็มีรถหนาแน่นนะ เห็นชัดเลยว่าอ่ะเริ่มมีรถวิ่ง
อืม
แต่ในขณะที่เราเห็นรถติดหลายๆที่ บางครั้งจิตใจมันก็ฟูขึ้น อย่างที่เราคุยกันเมื่อวานปะ
ใช่ครับ
มันรู้สึกว่าเฮ้ยออกไปไหนได้แล้วใช่ไหมพี่กวง
ใช่ ๆ ๆ
ร้านอาหารก็เปิดนะ ซึ่งพอร้านอาหารเปิดจากที่เดิมผ่านมาร้านเปิดถูกไหมคะ แต่จะมีแต่ไรเดอร์ แล้วก็คนที่ทำอาหารแล้วก็พนักงาน จะไม่มีคนอื่นไม่มีผู้บริโภคเลย เพราะว่าเขาไม่ให้ซื้อถูกปะ แต่พอมาถึงตั้งแต่วันที่หนึ่ง เราสามารถไปนั่งทานได้แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับร้านที่ติดแอร์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับร้านที่เป็น Open Air และอย่างที่คุยกันก็คือหนึ่งชั่วโมงถูกไหม
ครับ
คนที่เป็นแฟนกันที่ไม่ได้เจอกันไม่ได้ทานข้าวนอกบ้านกันมาสามเดือนกว่าพี่กวงว่า อยากจะออกไปเจอไหมล่ะ
ครับ
เราว่าอยากกันนะ เพราะอะไร บางคนก็ได้เจอกันบางคนอยู่บ้านเดียวกัน หรือบางคนก็อ่ะฉันไม่ไปไหนเธอไม่ไปไหนแล้วมาเจอกันบ้างก็อ่ะทานข้าวด้วยกันก็สั่ง แล้วก็ให้ไรเดอร์มาส่ง
อืม
แล้วมันก็ทานแล้วมันไม่มีบรรยากาศอะไรนอกจากที่เดิมที่เดิมที่เดิมถูกปะแล้วว่าก็มีคนอยากอยากจะออกข้างนอกซึ่งอะนะคะ บางคนอาจจะคิดว่านี่คือการกลับมาเดทกันใหม่ในรอบสามเดือนกว่าก็ได้อะถูกไหมถ้าจะคิดแบบนั้นมันก็ดูเอ่อหวานหวานดี หรือบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ไม่อะฉันก็เป็นตัวฉันต่อเนื่องไม่เป็นไร ก็ได้เอาว่าอะไรก็ได้แหละ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่ต้องระวัง ไม่ใช่ว่าระวังว่าเอ๊ะมาทำเป็น keep look เพราะเขารู้จักเราทั้งหมดแล้ว มันไม่ได้ keep look ระวังเขาค่ะ ระวังตัวเรา เพราะว่าตอนนี้เราต้องสั่งอาหารจานเดียวนะคะ
ครับ
เวลาที่เราไปทานนอกบ้าน เขายังไม่นิยมให้เราสั่งอาหารที่เป็นจานร้อนร่วมๆกันใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าจานเดียวมันจะง่ายกว่า มันเลี่ยงช้อนกลางเลี่ยงการสารคัดหลั่งที่มันกระเด็นกระดอนถูกไหม
อืม
แล้วถามว่าอาหารจานเดียวถ้าเราจะสั่งมันมีอะไรบ้างอะ
โอ้เยอะแยะโอ้อาหารจานด่วนทั้งหลายอ่า
ก๋วยเตี๋ยว อ่ามีก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวราเมงเอยอะไรเอยเออ
<coughs> ราเมง แล้วก็ข้าว
อืม
พวกหน้าต่างๆถูกป่ะ
ใช่ใช่
ไอ้ลำพังข้าวที่มันไม่กระเด็นอะมันไม่เท่าไหร่ไงกวง
อืม
แต่อาหารที่มันกระเด็นอะ อะไรสปาเกตตี้ที่เป็นฝั่งที่เป็นสีแดงทั้งหลาย
ใช่ใช่ โอ้ยเขากินไอ้นี่กันโครมๆแล้วคุณพวกสุกี้ชาบูน่ะน้ำชักโครกโซกๆนั่นน่ะ
แต่ว่าอันนั้นมันเป็นน้ำใสมันก็ยังไม่ถึงกับเลอะเทอะไง แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงๆหน่อยอะหรือว่าน้ำตกอย่างเงี้ยโอ้น้ำคลักอ่ะ
อืม อืม ครับ
มันไม่เหมือนกันไง ชาบูมันก็ใสหน่อยใช่ไหม
อืม สุกี้น้ำดำนะคุณ
ทีนี้แหละ เออแต่บางน้ำใช่ป่ะบางน้ำนะ
ใช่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 
เพราะฉะนั้นนะอ้อมว่าจริงๆอ้อมไม่ได้ถ้าเป็นอ้อมนะอ้อมไม่ระวังเพราะว่าอ้อมเสียฟอร์มกับคนข้างหน้าเลยอ้อมกลัวเสื้อพัง มันกลับมาภาวะนี้แล้วเพราะอะไรเวลาเรากินอยู่บ้านเราไม่ต้องแคร์ไงเราอยู่บ้านเราก็แต่งตัวของเราเน่าๆใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ชุดเน่าเราพร้อมเลอะซักไม่ออกมันโอเคปะล่ะซักไม่ออกก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นเสื้อเน่าเราไง แต่อันนี้บางทีมันแบบแหมเสื้อไปเดทหรือแบบ
ออกจากบ้านด้วยเนาะ
เสื้อออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยแหมถูกถูกป่ะมันจะมีกลับมาแล้วนะคะ ภาวะเสื้อเลอะเมื่อต้องออกไปทานอาหารข้างนอก แล้วถามว่ากลับมาซักทันทีก็ไม่ใช่ว่าตากและแห้งเลยนะตอนเนี้ย
อืม
ฝนมามาไปไปสมุทรสมุทรปราการคุณเป็นไงบ้างอะ น้ำยุบได้ยัง
อ่ะบ้านผมแห้งแล้วแต่ว่าทีเนี้ยอีนิคมอุตสาหกรรมบางปูก็น่าจะน่าจะลดแล้วแหละ
โอ้แต่รถโดนไปกี่คันนะ
อืมก็น่าจะพัก
น่าจะหนักไหมน่าจะหนักกันอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงเวลาแบบนี้ฝนตกแบบนี้ด้วย
อืม ใช่ครับ
สิ่งที่มาควบคู่กันก็น่าจะเป็นเรื่องของความอับชื้นเรื่องอะไรด้วยเพราะฉะนั้นการซักผ้าตากผ้าเป็นเรื่องสำคัญ
ต้อง
ก็เลือกอุปกรณ์ให้มันดีก็แล้วกัน แล้วก็เลือกวันที่แดดจะพอตากได้ถูกไหมไม่อย่างนั้นนะลำบากหรือถ้าไปไหนมาไหนตอนกลางวันตอนเนี้ย พอตากฝนนิดๆอ่ะความอับชื้นของเสื้อผ้ามันจะติดมาทันที ด้วยความเป็นคุณแม่บ้านค่ะ ดิฉันมองหาอะไรรู้ไหมคะ
ครับ
ไอ้พวกน้ำยาทั้งหลายที่มันใช้คำว่าป้องกันการอับชื้น
ใช่ถูกต้อง
หรือว่าเอ่อมาไว้ตากในที่ร่ม
ถูกต้อง
เฮ้ยมันต้องทำจริง ๆ นะ คุณผู้ฟังเพราะว่าอะไรมันเป็นบุคลิกของเรานะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย Nivea วิตามินโลชั่น ซี แอนด์ อี และ ซี แอนด์ เอ Spotify ค้นพบเพลงและพอดแคสต์มากมายผ่านแอปฟังฟรี และ บี จี ที โอ กองทุนบัวหลวง
อ่ะเจอกันค่ะพุธหน้าก๊อตจิต้นหอม พี่เผือกนะคะบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นกับนีเวียวิตามินโลชั่น ซี แอนด์ เอ และ ซี แอนด์ เอ Spotify ค้นพบเพลงและพอดแคสต์มากมายผ่านแอปฟังฟรี บี จี ที โอ กองทุนบัวหลวงค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ศุกร์เปย์เดย์ค่ะอย่าลืมนะคะศุกร์ไหนเราพร้อมศุกร์นั้นเรามาเปย์ไปด้วยกันและรับการเปย์จากดาวแล้วก็อุ่นวันละหนึ่งชั่วโมงครึ่งหกโมงถึงทุ่มครึ่งค่ะ
อี เอฟ เอ็ม สุขเปเดย์
เมื่อกี้นี้นะคะเราคุยกันเรื่องนู่นเรื่องนี้แล้วสุดท้ายก็ไปเรื่องของวิธีกับการใช้วิธีตากผ้าซักผ้ามีคนส่งข้อความมาง่ายไงรู้ไหมคะคุณกวงคะ
ครับว่า
นึกว่าจะโยงเข้า พี อาร์ สินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าเป็นการ
อา
พี อาร์ ตัวเองไปเลยดีกว่าว่าถ้าอยากให้อีฉัน พี อาร์ ส่งมาได้นะคะดิฉันพร้อมอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่
จริงๆก็อยากจะพูดจริงๆชอบอยากจริงๆถ้าสมมติจะให้รีวิวอะ
อืม
สิ่งที่อ้อมว่าอ้อมรีวิวได้นะ
ครับ
คือพวกผลิตภัณฑ์ซักผ้ากวงรู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้อมนะจะยอมออกจากบ้านเพื่อไปดูผลิตภัณฑ์ซักผ้าไม่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้า
ต้อง อืม
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
อืม
แล้ววันก่อนด้วยสายตาแม่บ้าน
ครับ
ปราดเข้าไปเห็นเลยเพราะว่าแต่ละกลิ่นน่ะมันจะมีลายที่ไม่เหมือนกันป่ะ
ถูกต้อง
มันจะมีลายที่แตกต่างกันแล้ววันนั้นว้าย นี่ต้องเป็นอันใหม่แน่ๆแต่เขายังไม่โปรโมทใช่ไหมเพราะว่าอะไร
ไม่
ซองมันเปลี่ยนไปเออมันเป็นผู้หญิงคนละคนกับผู้หญิงคนนั้นอะไรแบบเนี้ย
อา อืม
เดาได้เลยอะแล้วเราก็แพ้ทางตรงไหนคำโปรยจ้ะ
อืม
อันเดิมนี่ก็จะเป็นแบบเอาไว้ตากผ้าในที่ร่ม
อืม
อันนี้แบบกลิ่นหอมอะไรก็ไม่รู้ว่าแบบเนี่ยแพ้
มันกินแบบชื้น <chuckles>
อ่ะกลิ่นแบบชื้นนี่มันเขาเขาจะเขียนในแทบทุกซองอยู่แล้วใช่ไหมแต่อันอื่นเนี่ยเนี่ยแล้วสิ่งที่ต้องทำคืออะไรคำนวณว่าถ้าซื้อถุงใหญ่ไซส์นี้ราคาเท่านี้ค่าเฉลี่ยมันคือต่อหนึ่งลิตรหรือร้อยมิลลิลิตรมันจะประมาณกี่บาทอ่ะถูกป่ะ
ถูกต้อง
มันเป็นวิถีแม่บ้านถูกไหมพี่กวง
ครับ
เราต้องทำแบบนั้นหรือน้ำยาซักผ้าอันนี้นะอันนี้มันออร์แกนิกถ้าในช่วงที่แบบมือที่เราต้องซักมือ มันก็หลีกเลี่ยงเพราะมือแพ้ง่ายถูกไหม
ใช่ครับ
เนี่ยมันก็นั่งทำทำไปจริงๆก็อยากจะลองดูนะคะถ้าเกิดว่ามีสินค้าประเภทที่แบบ ซักผ้าผ่อนอ่ารีดผ้าขอให้บอกนะคะอีฉันคล่องมากค่ะเพราะว่าอะไรซักผ้าแทบทุกวันหรือต่อให้ไม่ซักทุกวันก็นั่งส่องน้ำยาซักผ้าค่ะ
ครับ
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ